สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับนะ ข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน วันนี้อีดำวันทองในนิทานเรื่องนี้ออกมาตั้งคำถามว่าเส้นขนขึ้นไปได้ไงใช่ไหมครับ รับให้ได้นะ รับให้ได้คำพูดนี้นะ รับให้ได้ ต้องรับให้ได้นะ ในเมื่อเอาตั้งคำถามนี้ นะ FC ครับ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้มันเป็นเพียงแค่นิทาน มันเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ ตัวละครตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง ท่านใดเข้ามานะครับ ก็อย่าคอมเมนต์ชื่อบุคคลที่สามเนาะทุกท่านครับ มันเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ ซึ่ง ไม่มีอยู่จริงใน FC ครับบนโลกใบนี้ FC ครับ กาลครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อไม่นานมานี้นะ FC ครับนะ มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อดำวันทองได้ออกมาตั้งคำถามว่าไอ้ขนเพชรน่ะ ขึ้นไปอยู่ บนเขาได้ยังไงใช่ไหม เดี๋ยวจะเท้าความให้ ก็ตั้งแต่ นิทานนะ ก็ตั้งแต่มีการเอาเงินมาให้1 ล้านบาทไง ฟังนะครับ มันจะมีเงิน1 ล้านบาทที่เอามาให้เมียคนส่งพระ นะครับ เพื่อที่จะให้เมียส่งพระ ให้เมียคนส่งพระเนี่ยนะครับ ตีตัวออกห่างจากไอ้คนส่งพระ เพื่อที่จะรวบนะครับ รวบตัวไอ้คนส่งพระในช่วงนั้นในนิทานเรื่องนี้ โดยการที่เอาเงิน1 ล้านบาทมาล่อเอามาให้ ทีนี้ครับไอ้เมียคนส่งพระก็ไม่รับ ก็ด้วยความที่กตัญญูกับครอบครัวแล้วก็สามี ก็ไม่ยอมรับเงิน1 ล้านบาท นะครับ ไม่ยอมรับ ก็เลยทำให้ไอ้คนกลุ่มเนี้ยไม่พอใจ ก็เลยเอาขนพวกเนี้ยนะครับ เอาขนพวกเนี้ยขึ้นไปไว้ข้างบน เป็นการสร้างนะครับนะ เป็นการสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมา ในนิทานเรื่องนี้ครับ นิทานนะครับ นิทานเนาะ ก็เลยสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาด้วยการที่ขนน่ะไปเอาที่ไหนล่ะ ขนเพชรเนี่ยคุณก็ไปเอาที่ตอนที่คุณไปตรวจรถไง ใช่ป่ะ ขนเนี่ยก็ไปเอาตอนที่คุณไปตรวจรถไง ใช่ป่ะ แล้วก็เข้าบ้านในคนส่งพระตรวจบ้านคนส่งพระกี่รอบ ผมถาม เข้าบ้านในคนส่งพระกี่รอบกัน เข้าไปตรวจสอบเข้าไปหานู่นเข้าไปหานี่ในบ้านคนส่งพระกี่รอบกัน มันไม่ยากครับที่ไอ้ขนขึ้นไปได้ไงอ่ะเพราะเขาไม่รับเงิน1 ล้านเนี่ยก็เลยเอาขนเขาขึ้นไปเพื่อหมั่นไส้เขาไง เขาไม่ไปตามเกมไงไอ้เมียคนส่งพระไม่ไปตามเกมไง ไม่เล่นด้วยไงก็เลยต้องเอาขนนี้ขึ้นไปข้างบนไง ก็ขนที่คุณเข้าไปค้นบ้านเขานั่นแหละ นะครับ ขนเนี่ยเป็นขนที่ ตุนในนิทานเรื่องนี้เขาเป็นคนบ้าน ถูกต้องไหมครับ แล้วก็ให้อีวันทองหรืออีดำหรือผัวเนี่ยเป็นคนเอาขึ้นไปไว้ไง เพราะอะไรอ่ะเพราะมึงรู้ที่ซ่อนตุ๊กตาในฐานนี้ มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นะครับไม่งั้นมึงไม่เตรียมเป้ ไม่เตรียมอะไรที่มันเน่าๆไว้หรอก คือมึงวางแผนเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่ทีแรกกันอยู่แล้ว นะครับแล้วคนนี้นะครับผมบอกไว้ให้นะครับ เขาลือกันสนั่นเลยว่า อีดำวันทองกับผัวเนี่ยแหละไม่รู้ใครคนหนึ่งเนี่ยแหละ เป็นคนเอาขึ้นไปไว้บนร่างตุ๊กตา ที่ทำไมต้องขึ้นไปไว้ล่ะเพราะไอ้เมียคนส่งพระไม่รับเงิน1 ล้านไม่พอใจไง เล่นไม่ทั้งคู่เลย เอาไม่ทั้งคู่เลยเพื่อให้ปิดคดีนี้ จริงหรือไม่ใช่หรือไม่ จริงหรือไม่ใช่หรือไม่ ถูกต้องครับ FC เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันไม่ได้ยากเลยครับเรื่องนี้มันไม่ได้ยากเลย คนขึ้นไปอยู่ได้ไงล่ะ ก็เขาไม่รับ1 ล้านไงพวกมึงก็เลยวางแผนกันไง สร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาไง อีดำวันทองกูพูดชัดไหมชัดพอยังรับไม่ได้นะ มึงรับไม่ได้นะอีเวร แล้วคนเนี้ยไม่มึงก็ผัวมึงแหละขึ้นไปไว้บนร่างตุ๊กตา จบไหม จบไหม ฮะ มึงจับมือกับตัวตุน เพื่อที่จะเล่นเขาเล่นกับคนส่งพระกับเมียคนส่งพระ ถูกไหม หรือไม่จริง เถียงมาได้นะ ขนเอามาจากไหนเหรอก็ตอนที่ตุ่นไปตรวจไงตรวจบ้านในคนส่งพระไง ตรวจรถไง ก็ไอ้เมียคนส่งพระมานั่งด้านหน้าซ้ายมือมันก็ต้องมีขนมีอะไรร่วงบนรถอ่ะ ก็ไอ้ขนตรงนี้แหละ แล้วไปตรวจห้องน้ำบ้านเขา นะไปห้องน้ำบ้านเขาด้วย ก็ไปเอาขนมาจากห้องน้ำบ้านเขาไงไอ้ขนเพชรนั่นน่ะ ไปหยิบมาจากขนห้องน้ำบ้านเขาไง มันวางแผนกันไว้แล้วไง เข้าใจปะ โถไปตรวจบ้านเขาอะมันก็ต้องมี หมอยร่วงอยู่ห้องน้ำอะจริงปะมันต้องมีหมดอะร่วงอยู่ห้องน้ำร่วงหมดรถมันมีหมดอยู่แล้วคนละมานั่งรถอะ อ้าวรับให้ได้นะ นี่พูดเรื่องจริงในทานเรื่องนี้รับให้ได้นะ แล้วไอ้คนที่เอาไปไว้ใครล่ะครับไอ้สี่ ก็ผัวไม่ผัวก็เมียสองคนแล้วแหละ จะให้ตุ่นขึ้นไปตุ่นไม่ขึ้นอยู่แล้ว เดี๋ยวคนอื่นสงสัย ก็เลยให้อดีตผัวเนี่ยแหละมั้งไม่ผัวหรือเมียที่ผมเคยได้ยินมานะ ผมเคยได้ยินเรื่องนี้มานะ ไม่เมียก็ผัวขึ้นไปเพราะว่า อยู่ใกล้ตีนเขา แอบขึ้นไป ก็ไอ้วันที่มึงขึ้นเขานี่ไงมึงขึ้นไปทำอะไรอ่ะ ถ้าไม่ใช่ขึ้นเอาขนไปไว้อะกูถามมึงหน่อยสิการที่มึงขึ้นเขานี่แหละ รับให้ได้แล้วกันกับสิ่งที่กูเล่าให้ทานมึงรับให้ได้นะ อีวันทอง คนอย่างมึงอ่ะ กูบอกให้ไม่มีวันเจริญหรอก คนอย่างมึงต้องเจอคนอย่างกูคนมันทำชั่วไว้ คนอย่างมึงมันชั่ว นะ ไม่มีใครชั่วเกินฝ่ามึงแล้วไปร่วมมือกับตัวตุ่นเพื่อที่จะเล่นครอบครัวเขา เพราะเขาไม่รับเงิน1 ล้านบาท มึงไปเกลียดอะไรคนส่งพระวะ มึงไปล้างสมองหมดเลยนะมึงกูได้ข่าวมาว่ามึงเนี่ยไปล้างสมองนะไปล้างสมองตัวตุ่นหมดเลย จริงปะ มึงเนี่ยไปล้างสมองหมดเลยเท่ากับที่กูได้ยินมา จริงไหมครับอ้าวกูพูดผิดไหมล่ะ พูดผิดเอาปากกามาลง จริงไหมครับ เพราะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ ขนเพชรเนี่ยขึ้นอยู่ได้ไงล่ะ ก็ตามที่กูเล่าให้ฟังนี่แหละ นิทานเรื่องนี้ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟัง ใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยไม่ต้องสงสัยสิครับไม่ต้องสงสัยนี่คือสิ่งที่ผมพูดเนี่ย ผมได้ข้อมูลมาแบบนี้ จะตรงกับใครหรือไม่ตรงใครผมไม่รู้ มันมีเงิน1 ล้านมันเอามาให้จริงๆนี่ได้ยินจากหู ไอ้เมียคนส่งพระ เข้าใจปะแล้วก็ชาวบ้านเขาก็ลือกัน แต่เขาไม่รับไงเพราะความรักผัวไง เพราะความรักไอ้คนส่งพระไงกตัญญูไง เพราะคนส่งพระมันเป็นคนดีไง คิดว่ามันไม่ทำไงก็เลยไม่รับเงินไงชัดเจนไหมเวลาเขามารับเงินปุ๊บมึงก็เอาขนขึ้นไปไว้ข้างบนไง สร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาเพื่อเล่นครอบครัวนี่ไงเล่นไอ้เมียคนส่งพระไงเพราะมันไม่รับเงิน1 ล้านไงชัดเจนพอไหมผมพูดชัดเจนไหม เรื่องนี้เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่จะรู้ครับในช่วงนั้นครับ นิทานครับ